สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook ทุกคนนะครับ วันนี้ตูนจะมา ร้องเพลงของพี่ใบเตยนะครับ มาดูกันตูนร้องเพลงอะไรลองฟังนะครับ
อ่านข่าวรอดาราฮอตฮิตไทยรัฐวันอาทิตย์มันจี๊ดใจเป็นบ้า เจอข่าวพี่พลอยช้ามาป้อนข้าวใหม่ปลามันกับพี่นาวินตา เปลี่ยนไปอ่านสยามบันเทิงตาลุกเป็นไฟใจกระเจิกกระเจิกโอ้ยพี่เป้ก็เพ้อ ควงเป็นเค้กละล่า จัดเต็มจัดหนักจัดไว จัดมาให้สักคนสิคะ ดูสิข่าวสวีทสวีเขาลงรูปชาคริตกอดวุ้นเส้นเต็มตา พี่เคนพี่นายก็หวานพี่กบสุวรรณนะกับพี่บุ๊กก็เริงรา พอลล่าก็แต่งงานไปแล้วตุ๊กกี้เขาก็ยังมีแฟนแล้วคิดคิดไปใจแป้ว เราคู่แท้ยังไม่มา เจ้าค่ะเอ๋ยน้องไม่เตยขี้เหงาเพิ่งเข้าสู่วัยสาวอยากมีคนจ้องตา อยากมีคนมาเดินจูงมือให้อาหารให้ใครๆอิจฉา โดนแอบถ่ายลงดาราเด่นดี เป็นเป้าหมายของป้าป้ารัสซีว่างจังเลยตอนนี้ อยากมีแฟนแล้วค่ะ
ก็เป็นไงบ้างครับ ก็ไว้วันหลังตูนจะมาร้องเพลงให้ฟังใหม่นะครับ ก็แค่นี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับ ไว้วันหลังจะพาคู่มาด้วย <laughs> ครับบ๊ายบายครับ